สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวยค่ะ คำเตือนนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเหมาะกับบุคคลอายุ 20 ขึ้นไปนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆเลยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ มา ลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาของเรานะคะ รอบที่ผ่านมาก็คือ เงิบเลยค่ะ เงิบ <laughs> ก็คือไม่มานะคะ ต้องขอโทษขออภัยทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาซ่อมให้นะคะ มาซ่อมให้นะสำหรับลาวพัฒนานะคะ มาซ่อมลาวให้นะคะ มาซ่อมเด้อพี่น้องเด้อ เน้นนะคะ จะเน้นอะไรเดี๋ยวมาเน้นให้นะคะ วิ่งรุดอะไรดีเลยพี่น้อง วันนี้นะคะไป021ค่ะ ว้ายตาลูกแม่ <laughs> ขากล้องหนูไม่ดี แป๊บนึง 0 ไป021ค่ะ 6 ที่ให้มาวินนี่คือมาจากหน่อยนะ มาจาก4หน่อยนั่นเองนะคะ4หน่อยนะคะ วันนี้4หน่อยเขาได้16ค่ะทุกคน ก็เลยเอา16มาใส่นะคะ แต่ถ้าที่จริงเราพัฒนาของเราไปแค่021ค่ะ021นะคะ นะเดี๋ยวนะ มา เน้นนะคะ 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 ไปลองก่อน เดี๋ยวมาเน้นให้สุดท้ายนะคะ เจาะ021ให้เลยนะคะ เจาะ021ให้เลยค่ะ 0ก็03 06 03 06 09นะคะ 2ก็25นะคะ25นะ25 28นะคะ1ก็14แล้วก็17นั่นเองนะคะ1417นะทุกคน1417นะ1417นะ แล้วก็อะไรแล้วก็อะไร หนูชอบผ้า12 125 126 120อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันนะลาวพัฒนาก็ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะคะทุกคนค่ะ นะ ถ้าจะเบิ้ลนะคะถ้าจะเบิ้ลนะถ้าเขาจะเบิ้ลนะคะถ้าเขาจะเบิ้ลก็นี่เลยค่ะ00221166เลยนะคะ นี่นะ นะคะ เป็นชุดหนูชอบ ชุดนะคะเป็นชุดนะคะเป็นชุดนะคะชุด ใครไม่ชอบแต่หนูชอบ ถ้าใครจะไป0201ก็ได้นะคะใครจะไป0201ก็ได้นะคะแต่หนูชอบอันนี้ นี่ไงชุดข้างบนนี่ไงนะคะทุกคน นะฮะนะฮะนะฮะ วันนี้เด่นอะไรคะเด่น1กับ5นั่นเองนะคะ มา ไม่ชอบชุดก็ผ่านนะคะทุกคน นี่นะคะ ถ้าจะเบิ้ล มาเน้น นี่ ฮะ ถ้าจะเบิ้ลของถ้าจะเน้นก็จะเน้นแบบนี้นะทุกคน ขีดเส้นใต้ก็คือเน้นนะคะทุกคน นะคะลาวพัฒนา ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะทุกคน ระวัง เลขแอบแฝงนะ107 270อะไรเงี้ย เคยมีเด้อ เคยมีเด้อ เน้นเท่านี้ค่ะ เป็นชุดนะคะ ชอบไปก็ไปนะคะสำหรับชุดนะ แจ่ม สวยงาม 62ใช่ไหม ก็ต้องมี29จริงต้อง62 65 69อยู่แล้ว แต่ว่าไม่ค่ะ ไม่ มันเยอะเกินไปหนูเกรงใจ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แค่นี้ก็คือเยอะมากแล้วนะคะ ไปตามตัวของเขาเลยค่ะ021ค่ะ0 03 06 09 21 25 28 10 14 17นะคะ เห็นไหม ก็อยู่ในนี้หมดแล้วนะคะทุกคน03 06 09 21 25 28 10 14 17นะคะ อันนี้เป็นชุดหนูชอบ หนูชอบนะ ประมาณนี้นะคะทุกคน นะฮะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มีต่างผิดถูกอย่าบ้ากันนะทุกคนสำหรับลาวพัฒนาไม่มีอะไรที่แน่นอนไม่มีสุดที่ตายตัวนะคะสำหรับลาวพัฒนาแต่ขอให้โชคดีค่ะเฮงๆปังๆนะคะ